พอลวรัตพลเคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโทรทัศน์สร้างชื่อมาจากการไปออกรายการตีสิบของนายวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศจนได้ชื่อว่าพอลตีสิบระหว่างอยู่เจอเนสโกลบอล7 ปีเมื่อรวมกับแอมเบและ AJL อีกปีรวม8 ปีกว่านายพอลก็เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการวิธีการขั้นตอนช่องว่างช่องโหว่ทางกฎหมายการเงินอย่างทะลุปรุโปร่งจนออกมาตั้งบริษัท The Icon Group ของตัวเองในที่สุดแต่ในความเป็นจริงแล้วธุรกิจที่พอลสร้างและเติบโตมาได้กลับไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองโฆษณา เรากลับมาพูดถึงรายละเอียดคร่าวๆถึงตัวตนนายพอลวรัตพลและแชร์ลูกโซ่ The Icon ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อใครยังไม่เข้าใจผมจะสรุปให้ฟังดังนี้ครับนายพอลวรัตพลนั้นปัจจุบันอายุ 41 ปีเกิดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 แม่ชื่อจินดาแซ่ก๊อกถือหุ้นอยู่บริษัท The Icon Group จำนวน 21% ส่วนพ่อนั้นทิ้งแม่ไปตั้งแต่นายพอลอายุได้แค่ 3 ขวบพอลวรัตพลเคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโทรทัศน์สร้างชื่อมาจากการไปออกรายการตีสิบของนายวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศจนได้ชื่อว่าพอลตีสิบใช้ชื่อนี้วิ่งโร่ไปสื่อต่างๆเล่าถึงประวัติในการสร้างฐานะตัวเองจากลูกคนงานก่อสร้างมาเป็นเศรษฐีร้อยล้านว่าตั้งแต่ตัวเองจำความได้อยู่กับแม่พ่อทิ้งไปอายุ 3 ปีอยากรวยไม่อยากจนแบบที่ผ่านมาเขาพูดอย่างนี้ครับผมเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแม่เป็นกรรมกรก่อสร้างพ่อก็ทิ้งพวกเราไปตั้งแต่3 ขวบมีชีวิตรอดมาได้ก็เพราะว่าแม่เป็นกรรมกรก่อสร้างหาเงินมาเลี้ยงดูพวกเราบางทีกินข้าวโรยน้ำตาลหรือไม่ก็น้ำมันหมูคลุกๆให้มีชีวิตอยู่รอดไปส่วนตัวผมเองเรียนที่โรงเรียนวัดซึ่งแม่ให้ไปเรียนจริงแต่ว่าไม่มีเงินให้เรียนก็เลยต้องไปขอทุนที่โรงเรียนและทุนอาหารกลางวันจากวัดหลังจากนั้นผมก็มาเข้าโรงเรียนชายล้วนคือโรงเรียนโยธินบูรณะก็ขอทุนอาหารกลางวันเขากินเหมือนกันจนสอบเข้ามหาวิทยาลัยผมเอนทรานซ์แข่งกับเขานี่แหละแต่สอบไม่ติดก็เลยต้องไปเรียนที่รามคำแหงแต่ตอนที่เรียนรามคำแหงแม่ไม่มีแรงหาเงินได้แล้วเพราะแม่แก่แล้วเราต้องไปทำงานเสิร์ฟหาเงินมาเลี้ยงแม่แล้วส่งตัวเองเรียนด้วยเมื่อเรียนจบพอได้ทำงานประจำเงินเดือน 6,000 บาททำโอทีเพิ่มเติมกับเงินเดือนรวมไปละ10,000 บาทยังไม่พอเมื่อเลิกงานประจำแล้วก็ยังเสิร์ฟเบียร์นอนวันละ 2-3 ชั่วโมงชีวิตวนอยู่อย่างนี้กระทั่งชีวิตพบจุดเปลี่ยนตอนอายุได้ 25 ปีเมื่อเป็นหนี้บัตรเครดิตหลายแสนบาททะเลาะกับแม่ทะเลาะกับแฟนเครียดจะฆ่าตัวตายแต่คิดได้เสียก่อนจึงล้มเลิกโดยเมื่ออ่านหนังสือจากคนที่ประสบความสำเร็จและตกตะกอนได้ว่าต้องทำธุรกิจเขาก็เลยเริ่มทำธุรกิจโดยไปเรียนได้อ่านหนังสือเรื่องธุรกิจออนไลน์กระทั่งมีธุรกิจออนไลน์มากมายไม่ว่าจะเป็นด้านวัสดุก่อสร้างความงามและสุขภาพหลังจากนั้นนายพอลจึงเริ่มทำธุรกิจผ่านออนไลน์และโซเชียลมีเดียขึ้นเขาก็บอกชัดเจนนะว่าธุรกิจออนไลน์ธุรกิจต้นทุนมันต่ำจุดคุ้มทุนสร้างได้ง่ายมากไม่ต้องกังวลว่าคุ้มหรือไม่คุ้มเพราะมันคุ้มแน่ๆจากการเปิดเผยเพจบางเพจที่เกาะติดเรื่องราวแชร์ลูกโซ่ The Icon ระบุว่าพอล นั้นเคยเข้าไปเรียนรู้และเก็บเกี่ยว วิชาการทำเว็บไซต์ การทำการตลาดออนไลน์ในเว็บไซต์ Thai SEO Board ซึ่งเป็นแหล่งบ่มเพาะโปรแกรมเมอร์คนทำเว็บไซต์และนักการตลาดออนไลน์ในยุคก่อนๆ รวมถึงคนอย่างเช่นแทนไทยณรงค์กูล หรือน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์เจ้าของกองสลากพลัส แต่ผมไม่ทราบนะว่าคนพวกนี้รู้จักมันหรือเปล่า แนวคิดของพอดังกล่าวก็ตกทอดมาปัจจุบัน เห็นจากการได้ที่ออกไลน์ดิไอคอนซื้อโฆษณาขึ้นป้ายทั่วเมืองว่าขายออนไลน์เท่ากับดิไอคอนแต่ในความเป็นจริงแล้วธุรกิจที่พอสร้างและเติบโตมาได้กลับไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองโฆษณา ประการต่อมาธุรกิจออนไลน์ธุรกิจแรกที่พอทำคือธุรกิจขายกระเบื้องออนไลน์ เจ้าตัวบอกว่าสาเหตุที่มาขายกระเบื้องเพราะว่าภรรยาในตอนนั้นครอบครัวทำงานโรงงานกระเบื้องจึงทำเว็บไซต์ขายกระเบื้องออนไลน์ซึ่งสร้างรายได้ยกคุณภาพชีวิตให้กับตัวเองอย่างมากแต่ว่าเจ้าตัวยังไม่พอใจเพราะว่ายังต้องการเงินมากกว่านั้นจนกระทั่งตัวเองก้าวเข้าสู่เครือข่ายการขายตรงเป็นครั้งแรกกับแอมเวย์ทำประมาณ3เดือนก็ถอนตัวออกมาด้วยความที่ตัวเองนั้นมีความทะเยอทะยานใฝ่ฝันว่าอยากจะมีรายได้ทางอ้อมแบบไม่ต้องทำงานภาษาอังกฤษเขาเรียก passive income เจ้าตัวก็โดดไปทำธุรกิจเครือข่ายที่เรียกว่า Agel ซึ่งเจ้าตัวคลุกคลีกับเครือข่ายนี้เป็นเวลาประมาณ1ปีเต็มๆท่านผู้ชมจะเห็นได้จากภาพประกอบผมขึ้นให้ดูกับมอตโต้ที่ว่าขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยที่บอสพอลดิไอคอนใช้ทุกวันนี้มันจริงๆมาจากสมัยที่ตัวเองทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเอเจลนี่เองหลังจากนั้นเจ้าตัวก็กระโดดมาทำธุรกิจเครือข่ายแห่งหนึ่งคือ Jeunesse Global โดยอยู่ในสายงานของแม่ข่ายยักษ์ใหญ่ในประเทศนำโดยสามีภรรยาคู่หนึ่งชื่อธเนศวงศากับกบอนุสราจันทรังสีซึ่งเป็นดารานักแสดงวัยรุ่นชื่อดังในอดีตคุณธเนศเคยให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองเป็นพนักงานการฟ้าอยู่ราว10 ปีจึงออกมาทำธุรกิจขายตรงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายคนอย่างเช่นทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดพยายามโบยว่าบอสใหญ่เหนือบอสพอลดิไอคอนนั้นคือคุณธเนศวงศากับภรรยาคุณกบอนุสราโดยบอกว่าคุณธเนศนั้นเป็นบอสถอดธงซึ่งผมคิดว่าเป็นการกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมเท่าใดนักเจ้าตัวคุณธเนศออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านช่อง3ยืนยันแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเปิดเผยว่าตัวเองคนทำงานด้วยกับบอสพอลประมาณ7ปีก็จริงแต่กรณีดิไอคอนนั้นตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม อย่างไรก็ตามคุณธเนศยอมรับว่ารู้จักนักการเมืองสก็คือคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชที่ว่ากันว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปเสียงสนทนากับนายพอเนื่องจากนายสามารถเคยดำรงตำแหน่งประธานปราบปรามแชร์ลูกโซ่ประการที่3ท่านผู้ชมครับระหว่างอยู่เจอเนสโกลบอล7ปีเมื่อรวมกับแอมเวย์และ AJL อีกปีรวม8ปีกว่านายพอลก็เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการวิธีการขั้นตอนช่องว่างช่องโหว่ทางกฎหมายการเงินอย่างทะลุปรุโปร่งจนออกมาตั้งบริษัท The Icon Group ของตัวเองในที่สุดเมื่อเดือนมิถุนายน 2561 หรือประมาณ 6 ปีที่แล้วก่อนที่อาณาจักร The Icon Group จะขยายตัวใหญ่โตมีบริษัทในเครือมากมายครอบคลุมการขายปลีกเครื่องสำอางอาหารเสริมการขนส่ง Wellness Clinic พัฒนาเว็บไซต์ให้เช่าเซิร์ฟเวอร์รวมถึงการบัญชี The Icon Group จดทะเบียน 1 มิถุนายน 2561 ทุนจดทะเบียน 50 ล้านบาท The Icon Wellness จดทะเบียน 3 สิงหาคม 65 2 ปีที่แล้วทุน 1 ล้านทำกิจการคลินิกโรคเฉพาะทาง The Icon การบัญชีจดทะเบียน 9 สิงหา 2 ปีที่แล้ว 65 ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทบริษัทนิรมิตโกลบอลจำกัดจดทะเบียนวันที่ 15 กรกฎาคมทุน 1 ล้านบาทไปเรื่อยๆนะฮะมีเยอะแยะไปหมดผมไม่ลงรายละเอียดกันละกันเอาเป็นว่า 5 ปีที่ผ่านมาเฉพาะบริษัทหลัก The Icon Group สามารถทำรายได้รวมมากถึง 1,600 ล้านบาทมีกำไรสะสม 829.8 ล้านบาทโดยเฉพาะปีที่แล้ว 2566 กำไรกว่า 1,891 ล้านบาทแต่อย่างที่ผมอธิบายในรายการสนธิเล่าเรื่องตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมา The Icon มาตายตรงสิ่งที่เรียกว่าอัตราการหมุนเวียนสินค้าคงคลังเพราะ The Icon มีสินค้าสต็อกสำหรับเตรียมขายได้แค่ 6 วันเท่านั้นคือเอาเงินค่าสมาชิกมาเต็มจำนวนแต่ไม่มีของให้เขาศัพท์ทางบัญชีเขาเรียกกันว่าสต็อกลมที่ตลกร้ายกว่านั้นคือปี 2564 3 ปีที่แล้วมีสินค้าคงเหลือพอขายได้ 0.74 วันคือไม่ถึงวันซะด้วยซ้ำตัวเลขดังกล่าวพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าธุรกิจและรายได้ส่วนใหญ่ของ The Icon นั้นไม่ใช่การขายสินค้าแต่เป็นการขายสมาชิกแฝงในรูปของสต็อกลมที่ไม่มีสินค้าอยู่จริงท่านผู้ชมครับสต็อกปลอมหรือสต็อกลมนั้นที่ The Icon อ้างว่าปกติบอกจ่ายเงินก่อนเบิกเมื่อไหร่ค่อยเอาของไปต่างจากทุกเจ้าฉวยโอกาสที่ไม่ซื้อของได้เงินหมุนมาเป็นพันๆล้านเพราะถ้าคนเบิกไปของก็ขายไม่ได้ไม่มีคุณภาพขายไม่ออกหมดอายุอีกทำให้ทุกคนรู้ว่าไม่เบิกของเงินเข้าไปกองเอาเงินไปหมุนไปปั่นสร้างภาพให้ตัวเองไปซื้อโฆษณาจ่ายพรีเซนเตอร์ซื้อทรัพย์สินรถหรูที่ดินสร้างภาพรวยสุดๆเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่เข้ามาซื้อสต็อกลมกันให้มากๆท่านผู้ชมครับเฉพาะโกหกอะไรโกหกตัวเลขไม่ได้ท่านผู้ชมครับงบดุลในปีที่แล้ว 2566 ผมเห็นรายได้หลักมีประมาณ 1,882 ล้านบาทแต่มีหนี้สินหมุนเวียนหมายถึงรวมยอดรับเงินมาแต่ยังไม่ได้ซื้อสินค้าเจ้าหนี้การค้าประมาณ 1,554 ล้านบาท คิดเป็นประมาณ 82.57% พูดให้เข้าใจง่ายๆ คือรายได้หลัก 100% เป็นสินค้าที่ส่งจริงให้ดีลเลอร์ และมีในสต็อกประมาณ 20% แต่เป็นสต็อกลมหรือไม่มีสินค้าจริงอาจจะมากถึง 80% ท่านผู้ชมลองคิดดูว่าธุรกิจที่มีสัดส่วนการขายสินค้าแบบนี้เขาขายสินค้าหรือว่าเขาขายสต็อกลมกันแน่ จริงๆท่านผู้ชมครับ ถ้าบริสุทธิ์ใจต้องมีโชว์รูมเหมือนกับแอมเวย์กิฟฟรินหรือซูเหลียน แต่ดีไอคอนไม่มี ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม